ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มติดตามนะครับของ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับครับเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ U โฟร์ Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกมา เป็นตัวนี้เลยนะครับ TikTok ติดตามนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้ตรงบริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเลือกใช้ตัวแรกที่เลือกอยู่เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่ หน้า TikTok แบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามให้ดูนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็มีอยู่สามร้อยคนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็ จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับอตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ นี่นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามขึ้นยังนะครับ กด refresh หนึ่งทีครับ อ่ะตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ อ่ะก็ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ